สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพระวูบหมดสติหลังฉีดวัคซีนเข็มสองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศประชาชนเข้าคิวฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ศาลาประชาคมอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนกว่าพันคนทั้งเด็กผู้สูงอายุและคนพิการแห่มาลงทะเบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สองจากแพทย์โรงพยาบาลทุ่งใหญ่จำนวนมากเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกจัดระเบียบเพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยก่อนลงทะเบียนได้ให้ทุกคนตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและวัดความดันจากนั้นรับบัตรคิวเพื่อรอรับการฉีดวัคซีนระหว่างที่แพทย์และบุคลากรของโรงพยาบาลทุ่งใหญ่ทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่อยู่ในศาลาประชาคมมีพระสงฆ์รูปหนึ่งเข้ามารับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแต่เวลาผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีก็เกิดอาการหน้ามืดหมดสติแพทย์พยาบาลที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องรีบเข้าให้การช่วยเหลือนำตัวออกมายังจุดที่จัดเตรียมรับรองสำหรับผู้ที่เกิดอาการผิดปกติมีรายงานด้วยว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันหามพระสงฆ์ที่เกิดอาการหน้ามืดหมดสติพระท่านได้พูดออกมาว่านี่ไม่ไหวแล้วจากนั้นเจ้าหน้าที่พยาบาลได้หาแอมโมเนียมาให้สูดดมก่อนทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่เป็นการด่วนเบื้องต้นอาการเริ่มดีขึ้นตามลำดับแต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามพระรูปดังกล่าวได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ